ส่วนข่าวนี้นะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟไม่ควรพลาดเลยนะคะที่จังหวัดยะลาผู้ประกอบการ
ครับ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็รวมตัวกันในการจัดแคมป์กาแฟกลางเมืองยะลากระตุ้นเศรษฐกิจ ยกระดับเมล็ดกาแฟพื้นเมือง คอกาแฟร่วมงานคึกคักค่ะ ผู้ประกอบการร้านกาแฟในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้จับมือรวมตัวกันเป็นครั้งแรก จัดงาน The Coffee Camper ณ ยะลาพาร์ค เพื่อให้คอกาแฟได้สัมผัสกลิ่นอายของแคมป์กาแฟใจกลางเมืองยะลา และเพื่อยกระดับผู้ประกอบการร้านกาแฟในพื้นที่ สนับสนุนการยกระดับเมล็ดกาแฟพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้าง Coffee Community หรือวงการคอกาแฟอีกด้วย นายอิบรอนเสนหลีมีน ผู้จัดงานบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นการเปิดตลาด
ขอบคุณนะครับขอบคุณรู้สึกว่า การตอบรับนี่ก็ดีเกินคาดนะครับ
และรวมพล คนคอกาแฟใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทิศทางการพัฒนาการเติบโตของตลาดกาแฟในอนาคต ซึ่งผลตอบรับดีเกินคาดนะคะ มีคอกาแฟร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับก็บรรยากาศก็คึกคักกลิ่นกาแฟหอมโชยมาแต่ไกลนะครับในงานก็มีการเสวนาเรื่องของกาแฟโดยเกษตรกรก็มีมาให้ความรู้ในเรื่องของพันธุ์กาแฟที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกาแฟที่นิยมดื่มกันมากนะครับก็มีกาแฟโรบัสต้ามีแหล่งกำเนิดอยู่ที่บางโงยซีแนอำเภอรามันอำเภอเบตงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกาแฟจากนอกพื้นที่มาให้เลือกลิ้มลองรสชาติความอร่อยกันด้วยครับ
ค่ะ